มื้อนี้ 2,841 เพชร 2,800 นี่จะได้หลิงหรือบ่ได้
โอ้ยสัส
ตึดตึดตึดเห็นเพชรกันบอทุกคนเห็นเพชรกันบอมื้อนี้เราจะมาละลายเพชร
บ้าหรือเปล่า
กับ skin ลิง เวกซาน่าเป็น skin collector ตัวใหม่แต่ว่าเราจะบอกมื้อนี้ 2,841 เพชรเราจะมาซุ่มลิงกันมาเบิ่งกันว่าเราจะเบิด หมดตูดและบ่ได้ลิงหรือว่า 2,800 นี่จะได้ลิงหรือบ่ได้ถ้าบ่ได้ก็คือ ซุ่มต่อ ถ้าบ่ได้บ่เป็นซุ่มต่อถ้าบ่ได้ก็คือ จกเงินตัวเองแล้วก็ไปซุ่มต่อ โอเคเดี๋ยวมาซุ่มกันบ่เว้ายาว collector ลิงต้องออกเนาะพอดีซุ่มไปแล้ว3ห้องเนาะล็อกไปแล้ว3ห้องยังเหลืออีก3ห้องเนาะในการที่จะได้ collector ลิงมาเบิ่งกันว่าจะพอหรือบ่พอเนาะแล้วก็ซุ่มกันแล้วเขาใส่เพชรใส่บงใส่เพชรกันแล้วแหละก็ มันจะมีโบนัสฮับตัวพีในการไปซุ่ม skin ลิงกันต่อเนาะโอเคฮอบจำอิดฮอบแรกมันใส่อันนี้ได้ปะวะ หัว120 170โอเคฮอบแรก1เทื่อ170ถ้าข้ามคือดีถ้าบ่ข้ามก็คือบ่ดี <laughs> ขอให้ข้ามก็ดีไปครับ170เพชร โอ้โหบ่ข้ามเย้ ยังมานี่ โอ้โหสิ้นส่วนเอ็มเบล ฮอบต่อไป180เพชร
โอ้ยสัส
เอ้ยห้า ไอ้เหี้ยอ่านสิ้นส่วนห้าอันโอ้ย god โอ้ไปมันต้องข้ามหมดแล้วขอให้ข้ามคือมังกรไม่3ห้องได้เลย นี่ขอให้ข้าม190โอ้ ซุ่มไปเบิดเพื่อ100เพชรอันนี้มันต้องใช้เท่าไหร่วะ อันนี้ต้องเติมเงินเติม50โอ้โหมีได้เติมทั้งนั้นโอ้โห มีได้พวกเติมกูไม่ได้เติม ไป190ซุ่มๆยาวๆ โอ้โหที่ส่วนเอ็มเบลออกมาทำไมมันตันแล้วเอ็มเบลนะ ข้ามโอ้
ไอ้สัส
เงินก็มากระไหลคุณเงินอย่างอีกมึงเงินด้วยหัน600,000มันไส้อย่างไรเงินนี่ข้ามด้วยห้องโอ้ บ่ข้ามมาห้องสุดท้ายบ่ข้ามสิเอ้ยเหลือแล้วพวกเจ้าเหลือ2,000เพชร ห้องสุดท้าย ขอให้ออกเลยขอให้ออกเลย skin ลิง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 
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ลิงลิงลิงบ้าฮัลโหลเอ็ดลาด skin 2โอ้โหไปต่อไปต่อไปต่อ190ข้ามดูฮัลโหลห้องนี้ข้ามข้ามข้ามขอข้ามขอข้ามห้องนี้ข้ามคือข้ามคือดีเลยลงดีเลยโปรโมทเพจไลน์ <coughs> ข้ามเว้ยฮัลโหลข้ามข้าม ไอ้เหี้ยมึงบ่ข้ามวะเดี๋ยวจะห้องวะกูเหลืออะไรข้ามข้ามฮัลโหลโอ้บ่ข้ามแม่งเอ้ย เจ็บบ่ข้ามมา โอ้ย คิดเป็นหรือพันปลายบ่พอแน่นอน <laughs> เบิ่งทรงแล้วโอ้ เย้ย ไอ้เหี้ยผงเกลือ บ่พออีหลีเอ้ยข้ามดิ โอ้บ่ข้ามไอ้เหี้ยตายแล้วกู โอ้โหบ่พอเจ้ากูได้ 3 บาทหรือ 2 บาท เฮ้ย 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 แม่งโคตรใช่อ่ะ สกินแม่งโคตรใช่อ่ะ ว้าว เอื้อ หลิงมันต้องการข้อย บอกไว้แล้ว สกินนี้มันต้องการข้อย มันว่า คุณคือคนที่ถูกเลือก ผมต้องมาสกิน ผมต้องมาอยู่ในไอดีของคุณ คุณคือคนที่ใช่ และผมได้เลือกคุณแล้ว จงมาเป็นของข้าซะดีๆ โอ้โห บอกเจ้า โอ้ ไอ้สัส เพชรกูพอเว้ย กูบ่ได้เติมเพชรอะครับน้องๆ คือแบบบ่ได้เติมเพชรอะนะ โอ้โห โอ้ โอเค โอเค สกินลิงกะเรียกเฮาแล้วพวกเจ้า มันมาเข้าได้ไอดีเฮาแล้ว ตอนนี้นะ มันเข้าได้ไอดีเฮาแล้ว เฮาบ่เบิดตูดพวกเจ้า ถือว่ามันมาให้เฮาเลย เฮาบ่ได้สกินฟังกุงฟังโก้ฟังกากอีหยังอีกอันนะ ถือว่าการสุ่มในมื้อนี้ก็ดวงดีขนาดเลย พวกเจ้า ใผอยากสุ่มหรือดวงเดียวข้อย สามารถเบิ่งคลิปข้อยแล้วเอาไปต่อยอดกับดวงพวกเจ้าได้ เจอกันคลิปหน้าทุกคน โอเค มี 571 เพชร ไปซื้อหยังดีวะลูก เฮ้ยยะ โอ้ย ได้ฟาซ่าอีก ได้หลิงอีก ปา แม่งก็หมานเกิน